สวัสดีครับ กลับมาพบกับผมอีกครั้งกับลูคาเอลและโอ Game Memory นะครับ แล้ววันนี้เรากลับมาที่ Another Eden กันอีกครั้งหนึ่งครับผม ครับผมอย่างที่เห็นนะ ชนะจนได้ครับผม ก็เนี่ยก็ทีมนี้แหละครับผมที่ผมเอาไปลุยกับเขาแล้วนะ เออ ก็เสียงผมจะเบานิดนึงนะครับ เพราะว่าเออตอนนี้มันก็ตีหนึ่งกว่าแล้ว อืม กันนะครับผมนะ มาลุยกันต่อเลยดีกว่า อืม เหงา อ๋อในที่สุดแกก็จบ ในที่สุดครับผม ร่างกายของฉัน ความรักของฉัน อนาคตของฉัน It seemed that my wish อ่าฮะ was not uh was not meant to be อ่าดูเหมือนว่าความหวังของฉันคงจะเป็นจริงไม่ได้แล้วสินะ อืมอ่า there are things I will not yeah, อ่า my future is one of them อ่าฮะก็คืออาซามิบอกว่ามันจะมีมีหลายอย่างครับผมที่เธอจะไม่ยอมอย่างเด็ดขาด และหนึ่งในนั้นก็คือ อนาคตของเธอครับ ใช่แล้วล่ะ เออ ดีใจจริงๆที่อาซามิปลอดภัยครับผม but อ่า but that still live แต่ว่ามันยังมีเรื่องค้างคาอยู่นะ อือหือ อ่ะฮะ คือโลกของฉันสินะ อืม I suppose I should give it it uh, give it up on finding the cure after all it's something only I can resolve อ่าก็คืออาซามิบอกว่า เรื่องโลกของเธอ เธอต้อง คงต้องยอมแพ้ไปแล้วครับผม เพราะว่า มีแต่เธอเท่านั้นที่สามารถหา หาได้ ไม่ใช่ดิ มีแต่เธอเท่านั้นที่สามารถรักษาโรคตัวนี้ของเธอได้ครับผม แต่ว่าอาซามิ เธอทำ เธอพยายามอย่างมากเลยนะ อืม อืมฮึ อาซามิที่รักเอ๋ยประมาณนั้นไม่ใช่ไม่ใช่ที่รัก อือหือ อะไรล่ะ อืม คือร่างกายของฉันสินะที่เธอต้องการ ไม่ไม่ไม่ใช่อย่างนั้นหรอก อืม I know the is not อ่ะฮะ ก็คืออันนี้บอกว่าไม่มีทางสู้อาซามิได้แน่นอน อ่า he have a look have here have a look เหรอ ก็คือดูนี่สิ หืม อ่าฮะ ของที่เอามาอันนี้ทั้งหลาย เออ ของที่เอามาบูชาทั้งหลายแหล่อ่า thought my true form may be lost อ่าฮะ The rest of my power remain อ่าถึงแม้ร่างกายของฉันนะนะ จะสูญเสียเออจะสูญสลายไปแล้ว แต่พลังของฉันยังอยู่ อ่า Thanks to this I am much stronger than I was ก็คือต้องขอบใจสิ่งพวกไอ้ไอ้สิ่งเหล่านี้ครับผม เธอถึงได้แข็งแกร่งกว่าที่เคยเป็นมาก่อน อ่า so อ่า would you like my help คือเธอต้องการให้ฉันช่วยหรือเปล่า อ่า what do you เอ้ย to what do I owe you อ่าก็คือนั่นแหละนะ อะไรทำให้เธอเปลี่ยนใจกันล่ะฮะ อืม I'm not sure myself อ่าก็ไม่รู้เหมือนกันครับผม perhaps all the อ่าฮะก็คือแบบว่า ก็คือสิ่งที่เราคุยกันอะทำให้ทำให้ แมลงสาบ ทำให้อาเจ๊แมลงสาบคนเนี้ยแบบว่า อื้อหือรู้สึกผิดครับผมอ่า your love is เอ่ออ่าฮะก็คือแบบความรักของอาซามิเนี่ยนะ มันช่างงดงามเหลือเกินครับผม I don't อ่า I don't want to อ่าฮะก็คือฉันไม่อยากที่จะให้มันเสียเปล่าหรือเป็นตาบาปอะไรอย่างเงี้ยนะ so should I grant your wish what is your อ่าก็คือฉันน่ะจะทำให้เธอมีเอ้ยไม่ใช่ ให้ความฝันของเธอเป็นจริง ไหนบอกมาสิ ต้องการอะไรอ่าฮะความต้องการของฉันน่ะเหรอ อืม จอยเอลโดอ่ะครับผมแต่งงานกับเอลโดครับผม <laughs> no เออฮะมาช่วยอ๋อก็คือน้องบอกเออแต่งงานกับเอลโด เดี๋ยวก่อนไม่ใช่สิ นี่ไม่ใช่ความไม่นี่ไม่ใช่สิ่งที่ฉันต้องการจริง ๆ นี่นะ อืม is to stay by Eldo side and go closer อ่าก็คือฉันแค่ต้องการที่จะอยู่ข้างๆเอลโดแล้วก็โตเติบโตไปพร้อมกับเขาแค่นั้นก็พอแล้ว อะไรเนี่ย เออ โอ้ ช่างเป็นความต้องการที่บริสุทธิ์ผุดผ่องเหลือเกิน ฉันเข้าใจแล้วล่ะ อืม ให้ฉันจัดการเองก็แล้วกันนะ อะไรแล้วล่ะน่ะ มันเกิดอะไรขึ้น อืม The Spectre is to help อ่าก็คือไอ้เจ้า Spectre แมลงสาบตัวเนี้ยต้องการที่จะช่วยฉันแล้วล่ะ อืม บึ้มเขาให้ อืมอ่าฮะ and อ่าฮะ is uh, any clothing อืม of your hunt ก็คือ ไอ้ทั้งไอ้ไอ้หกชิ้นอะรวมออกมากลายเป็นชุดเหรอ อ่า แล้วนี่บอกว่า เออ นี่คือผลงาน ไม่ใช่ดิ เอ่อ ปัน เออไม่ใช่สิผลผลผลิตจากสิ่งที่เธอทำมาทั้งหมดอ่า of course it's enhance your power อ่ะฮะเออ it's enhance my power ก็คือมันก็จริงอะนะที่พวกนี้มันทำให้พลังของฉันแข็งแกร่งขึ้น If you wear this I promise something something good อ่ะก็คือฉันฉันสัญญาเลยว่าถ้าเกิดนะเธอน่ะใส่มันแล้วก็มันจะมีอะไรดีๆเกิดขึ้นครับผมเออลองดูสิใส่มันดูเออ อาซามิในที่สุดผมแบบ ในที่สุด เอ้ย don't just uh, um don't just change เหรอ my clothes without warning อ่าก็คืออาซามิบอก เฮ้ยจู่ๆอยากมาเปลี่ยนชุดของฉันโดยที่ไม่บอกก่อนสิอ่า this outfit is quite เอ่อ flashy เหรอ ก็คือแบบดูแบบว่ามันแบบเด่นไปหน่อยนะ ก็ก็จริงแฮะเออฮะอ่ะฮะ ก็แบบว่าอายครับผมที่แบบว่าใส่ชุดนี้ต่อหน้าเอลโดอายครับผมเฮ้ยเฮ้ย มันดูดีมากเลยนะ my dear เออ my อ่าอ่าก็คือนั่นแหละ ก็คือชอบชอบชุดนี้ครับผม อวยชุดนี้กันสุดๆอือฮึ Simple wear this and the result shall, shall follow อ่ะฮะ ก็คือแค่ใส่ชุดนี้ สิ่งดีๆก็จะเกิดขึ้นกับเธอประมาณนั้น Yes อ่าฮะ wear this to is Inazuma เอ้ยไม่ใช่อิซุนะ ก็คือใส่ชุดนี้แล้วไปที่อินอิซุนะครับผมอิอิซานะทำไมต้องเป็นอิซานะล่ะ มีอะไรเกิดมีอะไรจะเกิดขึ้นที่นั่นเหรอ เฮ้ย who can say ไม่รู้สิ ใครจะไปรู้ล่ะอ่าฮะ you will have to เธอต้องไปดูมันด้วยตัวเอง อือฮึอย่าลืมซะล่ะ ดูแลตัวเองด้วยนะ อือฮึขอบใจนะจ๊ะ อือฮึในที่สุดครับผม ในที่สุดอ่ะเฮ้ยอืม This is Isana but nothing happened ก็คือมามาถึงแล้วเนาะ มาถึงอิซานะแล้วแต่ไม่รู้ว่ามันเกิดไม่เห็นมีอะไรเกิดขึ้นเลย อืม This god uh, specter อ่ะฮะ I it said something good before uh it some อ่าก็คือไอ้เจ้า specter ตัวนั้นอ่ะ มันบอกว่ามันจะมีอะไรดีๆเกิดขึ้นนี่นา อือฮึอืม and isn't something to be และสิ่งนั้นมันจะอยู่ที่นี่ด้วย โอ้ นั่นมัน อ่า เจ้าหญิง อืม อ่าอาซามิเธอกลับมาแล้วเหรอ อ้าวเจ้าหญิงอืม อ่า อ่า shamelessness wondering after your order อ่าก็คือต้องขอต้องขอโทษจริงๆนะเออที่แบบว่า ยังกลับมาทั้งๆที่ถูกถูก เพิ่งเพิ่งได้รับคำสั่งมาแท้ๆว่าเออห้ามกลับมาอีกอะไรประมาณนี้ อือหือ เออ think nothing of it and there is no need to be so อ่าก็คือนั่นแหละนะเฮ้ย อย่าไปห่วงเรื่องนั้นเลยแล้วก็ไม่ต้องทำตัวอย่างนี้ก็ได้นะเออแบบแข็งทื่ออะไรอย่างนี้ฮะ after you depart I did I didn't think I would see you อ่าก็คือหลังจากที่อาซามิไปกับเอลโดใช่ไหมก็ไม่คิดว่าจะได้เจออาซามิเร็วขนาดนี้ฉันดีใจฉันดีใจจริงๆ I was glad I was I was mistaken อ่ะฮะก็คือดีใจจริงๆที่คิดว่าที่คิดผิดที่ตัวเองคิดผิดก็คือเธอคิดว่าจะไม่ได้เจออาซามิอีกนานเลยประมาณนี้อ่า though I must say that's quite อ่าแต่ว่าแต่จะว่าไปฉันต้องฉันต้องยอมรับเลยนะเนี่ยว่าชุดของเธอนี่สุดยอดเลยครับผม อื้อตกใจ เอออืม It is how it's speaking is all อ่าครับผมก็คือเป็นชุดที่ดีมากใส่ใส่แล้วเหมาะกับอาซามิมากๆ My lady I I am honored by by your อ่าก็คือนั่นแหละนะครับผมอาซามิบอกว่าโอ้หนูหนูดีใจจริงๆครับผมที่แบบได้รับคำชมจากเจ้าหญิงเออ ฮิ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  well Eldo isn't it เอ้ยเดี๋ยวจะว่าไปนั่นเอลโดใช่ไหม ครับผม อืมอ่าคือต้องขอบใจจริงๆนะ Uh, because of your action Asami was able to avoid unnecessary punishment อ่าถ้าเกิดไม่ใช่เพราะเอลโดอ่าอาซามิก็คง ก็คงไม่ได้รับเอ่อ เอ่อโทษที่เบาขนาดนี้ครับผมอ่า อืมอ่าฮะก็คือ ฉันติดหนี้บุญคุณครั้งใหญ่กับเออฉันติดหนี้บุญคุณชีวิตกับนายเลยทีเดียวเอออ่าฮะเอลโดบอกเฮ้ยไม่จำเป็นหรอกอืม อ่าเอลลิฉันผมเพียงแค่พูดในสิ่งที่อยู่ในหัวของผมเท่านั้น อือฮึ อืม อ่าแสดงว่าอย่างนั้นแสดงว่าเธออาซามิคงจะมีคุณค่าทางจิตใจกับนายมากเลยสินะ อือฮึ อ่าอาซามิไอหมอนี่แหละ คือ keeper ครับผมแบบประมาณว่าเป็นสามีที่ดีได้แน่นอน เออ เฮ้อ ประมาณว่าอย่าปล่อยเข้าไปเด็ดขาดประมาณนั้นครับผม keeper ครับผมอ่า right I agree อ่าฮะเอ่ออาซามิบอกโอ้ใช่ใช่หนูก็เห็นด้วยเอลโดเป็นคนดีมาก อือหือจริงฮะ อ่าฮะดูเหมือนว่า เออนี่นี่จะได้ผลนะ อืม no matter how many special clothes of my you wear nothing will suddenly change his mind and him fall in love อ่าก็คือไม่ว่าอาซามิจะใส่ชุดที่ดี ขนาดไหน แต่ก็ไม่ได้หมายความว่าจะเปลี่ยนจิตใจของเอลโดในทันทีทำให้เขามาตกหลุมรักเธอได้ในทันทีนะ Even so that outfit affect the wearer environment อ๋อแต่ว่า ชุดนั้นอ่ะมีมีความสามารถในการทำให้เอ่อผู้คนรอบข้างของเธอชอบเธอประมาณนั้นรู้หรือรู้สึกดีอะไรประมาณนี้ผมว่านะอ่าฮะ อ่า it create opportunity for the two of them to อ่าและชุดนั้นจะทำให้เราไม่ใช่เออให้เอลโดกับอาซามิอ่ะเออ มีโอกาสได้อยู่ใกล้ชิดกันมากขึ้น อืม อ่านั่นทำให้ฉันเออเออฉันจำอะไรได้ขึ้นมาละเธอสองคน อืม ครับผม อืมอ่า ทั้งสองคนน่าจะเหนื่อยแล้วนะ อ่าเออ อ่าก็คือทำไมพวกนายไม่มาพักที่บ้านของฉันก่อนล่ะ ก่อนที่จะออกเดินทางกันอีกครั้งหนึ่ง You can stay yes that uh, I will make a reservation in at the local inn อ้าว ไม่ใช่บ้านของเธอว่ะแต่ว่าจะไป เช่าโรงแรมให้ โอ้เอลโดบอกจริงเหรอขอบคุณมากนะครับอืม If you are grateful for my offer then accept it อ่ะถ้าเกิดนายเออ พูดยังไงดีอะเออถ้าเกิดนายชอบแล้วก็ก็รับมันไปสิอืม You will continue to look อ่ะแล้วก็นายก็ต้องดูแลอาซามิต่อไปด้วยใช่หรือไม่ then I decide the proper thanks อ่ะฮะเอ่อ may your bond continue to to deepen <laughs> เจ้าหญิงบอกว่าแหมอยากให้ความสัมพันธ์ของทั้งสองคนนี่แน่นแฟ้งมากขึ้นครับผม อืม Guess I cannot อ่าครับผมไอโดก็ก็ไม่ปฏิเสธนะอ่า ว่ายังไงล่ะอาซามิ อึ เจ้าหญิง เออ Yellow อาซามิ เอ่อ does this mean we will be sleeping in the same room together before our <laughs> ครับผมอาซามิคิดไปไกล อีกแล้วน้องน้องคิดไปไหนก็ไม่รู้ อาซามิบอกเฮ้ยนี่มันหมายความว่าเราจะได้นอนในห้องเดียวกันก่อนแต่งงานเหรอ เตียงเดียวกันด้วย ถ้าเกิดอย่างนั้นฉันฉัน ฉันจะทำยังไงดี ครับผม เดี๋ยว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  เอ๊ะ โอริฮิเมะเหรอ เมื่อกี้บอกโอริฮิเมะใช่ไหม เฮ้ย โอริฮิเมะจริงๆด้วย เอ้า เรามีโอริฮิเมะสองคนแล้วอ่ะ เดี๋ยว อ้าว ไม่ใช่นี่ ทาโยมา ฮิเมะ อ้าว นี่ นี่ โอโตฮิ อ๋อ โอโตฮิเมะ นี่ผมแปลผิดมาโดยตลอดล่ะ โอโตฮิเมะ แม่เจ้า ผมแปลผิดมาโดยตลอดเลย โอ้ เครียด ผมแปลผิด ผมเรียกเป็นโอริฮิเมะมาโดยตลอดเลย โอโตฮิเมะ โอ้โห หน้าแตก หน้าแตกยาวเลยครับผม อ๋อ โอ้ แต่ยังไงก็เถอะ นะ นี่ นี่ นี่คือของที่ผมใช้นะครับผม เออ นะ ดูดิ ทุเรศทุลังมาก อืม ไม่น่าล่ะ ทำไมผมถึงตีมันตบตบตบไม่ตาย เพราะผมลืมอัปเกรด ไอ้นี่ครับผม ลืมอัปเกรดมา อ่าฮะ ของเนาะ เออ อืม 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 เฮ้ย เดี๋ยว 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 อย่าเพิ่ง เออ เนี่ยดูของที่ผมใช้อยู่ ทุเรศทุรังมากเลยบอกตรง <laughs> อ่า ครับผม เห็น มัน มัน มันไม่ใช่เพนแล้วนะ อันนี้เป็น poison นะครับผม อืม เพราะว่าผม ผมมีกาสตาเพนอยู่แค่สามชุดเองอะ <laughs> สำหรับหมัดนะนะ โอ้ย รันทด รันทดมาก อืม อันนี้ก็ แล้วนี่ก็นะ ของเซอร์เก้นะครับผม อืม แล้วก็นะ เพน เพน แล้วก็ poison นะครับผม เพราะผมมี power of pain แค่สองชิ้นสำหรับดาบ เอ๊ะ หรือเปล่า ไม่ใช่ เอานี่ นี่คาตานะเนาะ เออ เออ เดี๋ยว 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 เออ แล้วนี่ของที่ผมใส่ไปในตัวของ วิกเตอร์เนาะ เออ อืม แล้วนี่ก็ power pain ครับผม ไม่มีอะไร เออ ไม่มีอะไรมาก อืม ยังอันแรกอยู่เลยอันนี้ ส่วนอาซามิ ก็ ไม่มีอะไรเนาะ เออ เออ ก็ครับแค่นี้แหละ <laughs> โอเคครับผมทุกคนสำหรับคลิปนี้ก็ไว้แค่นี้แล้วกันเนาะ เออ แล้วเดี๋ยวคลิปหน้าผมจะมาลุยตรงนี้ แล้วกำลังรอนี่เลยครับผม นี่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  Wanderer in the Vortex Chapter ที่สองกำลังจะมาแล้ว เออ ไม่รู้จะมาเมื่อไหร่เหมือนกันนะ เออ แล้วน้องคนนี้ไม่รู้เก่งหรือเปล่า ไม่รู้ อืม แต่ก็นั่นแหละครับผมเนี่ย แล้วก็ไอกิจกรรมเนี่ยอะไรก็ไม่รู้อะแต่ผมคิดว่าผมต้องเก็บรวบรวม มันยังมีกิจกรรมอื่นให้ผมเล่นอยู่อะเออ แล้วค่อยไปถึงตรงนั้นได้ผมว่านะ เออ ไหนๆดูซิ โอเค ไม่มีอะไรใหม่ อืม โอเคครับ สำหรับในวันนี้ก็ไว้แค่นี้แล้ว สวัสดีครับ อืม